เหลือตัวละครอีก3ตัวนะครับเซียวเหลินเซียว เซียวเหลินเซียวคุยชื่อเฮียอ่านยากชิบหาย แล้วก็เซอร์หลงแล้วก็อายิน อายินนี้ผมจับไปเป็น100ใบ100กว่าใบแล้วไม่ได้ มาเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะจับได้ไหม3ตัวละครนี้ มาเลยสุ่มกันดีฟ้าครับผมเรามี ใบทองทั้งหมด11ใบใบเงิน36ใบทั้งหมดก็100กว่าใบครับผม มาลองดู เราจะเอาพวกนี้เลยไหมเอา ว่าแล้วไปเลยดีกว่ารอบแรก บึบเขาให้ เกลือ โอ้ยเสี่ยวอูไว้เด็กเปล่านั่นไงกูว่าแล้วเสี่ยวอูไว้เด็ก เวนแท้ๆ โอ้ยได้เหี้ยอะไรวะ นี่ครับเปิด เอานี่ เอา มา โอ้ยได้แล้วหอก โอ้ยเซียวเหลินเซียว ได้แล้วได้แล้ว2ตัวแล้วนะครับผม2ตัวที่ยังไม่มีอุ้ย ทีนี้ได้3ตัวเลย อุ้ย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  อุ้ยได้3ตัวเลย เฮ้ยไม่เอาแล้วเอาอายินอาอิน อาอินไป คนเราได้มา3ตัวเราได้มา2ตัวแล้ว แบก เวนแท้ๆ อะไรวะ อีกตัวเดียว100ใบนะครับผม100กว่าแล้วไม่ใช่อ่ะ กี่ครั้งแล้วไม่รู้อ่ะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห ไป นี่ นี่ อุ้ยเทพกระบี่ เฉินซิน โอ้โห ลงกง มึงกันลงปงไรสัตว์ได้แม่งทีเกิน มาอาอินอาอิน อาอิน อาอิน <coughs> อาอินแม่งไม่เห็นมา โอ้โห เอียกนาย อาอิน โอ้โหอะไรวะ โอ้โห เสียงตาเร็ว โอ้โห เร็วหลายที่สุดไม่แรงเลยเยอะ100 กว่าใบดูได้ครบไหม มา มามา มาเออเออ เออ เออ ช่างน่าเศร้าเหลือเกิน มา มาดิ โอ้โหอะไร โอ้ยนี่ยังพอได้อยู่ โอ้ ผ่านไป เชิญซินกับตูกูปอ เหลือ7 ครั้งอ่ะโอ้ยสบาย ต้องมามั้งแหละอาอินอ่ะ มึงจะไม่มาให้กูเลยเลย ถ้าไม่มานี่200 กว่าใบแล้วนะ เอือเอือ เอือ อึบ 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 เออเออ เอาอีก อาอิน เออ มันเป็นเสี่ยวอูตอนเด็กนะครับถ้าเป็นเสี่ยวอูตอนโตมันจะขึ้นในนี่อ่ะ เนี่ยเห็นไหม เด็กเสี่ยวอูตอนเด็กปัญญาอ่อน เลข4 ครั้งเอง บึบบึบ บึบ บึบอาอินนะ อาอินนะ โอ้ อาอินออกจากแถเขาได้กันทุกคนเลยกูไม่ได้โอ้โหอะไรวะ เอาเอา เออมาตัวอะไรก็ไม่รู้ ชาติหนึ่งก็ไม่ได้ออกไปเล่นตัวพวกนั้น อีก2 ครั้งอีก2 ใบโอ้ตายแล้ว โอ้ยเสี่ยวอู SR มาแล้ว ครั้งสุดท้ายแล้วครั้งสุดท้าย โอ้โห โอ้โห โอ้โห3 ตัวรวดแต่ไม่มีไออินมึงให้กูไปทำเฮียอะไรเวน เรายังเด็ก1 ใบ เราจะสู้จนขาดใจ ใบสุดท้ายเราก็เอา เรามาดูกันนะครับผมสรุปแล้วเราไม่ได้นะครับผมไออิน เป็นตัวเดียวที่เรายังไม่มีเนี่ยครับผมเนี่ยอยู่ ยังว่างๆอยู่เลย โอ้ยเซ็ง นอกนั้นได้หมดแหละ โอเคครับผม